เอามาเฉลยข้อเลข Arabic นะครับ โจทย์มีอยู่ว่านะให้เรารับเลข 1 ตัวนะครับ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะแล้วก็แสดงคำอ่านของเลขนั้นนะครับอย่างเช่นรับ 0 มาก็แสดง 0 นะครับรับ 1 แสดง 1 เลยนะครับรับ 9 ก็แสดง 9 นะก็แสดงให้อยู่ในรูปแบบนี้นะครับ5ขีดขีดมากกว่าแล้วก็ 5 แบบนี้นะครับถ้ารับ 5 นะ อ้าวก็ คือท่อนี้ถ้าเราไปเรียนบทหลังๆแล้วอาจจะเลือกที่จะใช้ คำสั่ง if if อะไรเนี่ยนะครับนะแต่ถ้าเรารู้อยู่เท่าที่เรารู้อยู่ตอนนี้นะคือรู้เรื่อง string เรื่อง list นะเรื่องบวกลบคูณหารนะครับเราก็จะใช้รูปแบบอื่นนะครับอย่างเช่นเรารับ n มาแล้วก็เป็นจำนวนเต็มนะครับเอาให้ตั้งชื่อว่า n ก็แล้วกัน นี่ นะหลังจากนั้นเราก็ใช้ ตั้งชื่อตัวแปรนะครับแล้วก็เก็บเป็น list นะจะเก็บเป็น list ก็ได้นะครับหรือเราจะเก็บเป็น string ก็ได้นะครับง่ายสุดก็เก็บเป็น list นะแล้วก็เริ่มเลยนะครับ zero นะครับ ให้สังเกตนะครับว่าตรงนี้เรากำลังขึ้นบรรทัดใหม่จริงไหมครับต่อเราต้องการความจริงต้องการให้ส่วนของบรรทัดนี้นะครับไปต่อที่ตรงนี้นะครับนะซึ่งเรามีวิธี ทั่วไปก็คือเราใช้ backslash นะครับอย่างนี้คือการต่อบรรทัด นะแต่ถ้าเกิดสิ่งที่เราป้อนอยู่เนี่ยครับสิ่งที่เรากำลังพิมพ์อยู่นะครับมันอยู่ภายใต้เครื่องหมายวงเล็บไม่ว่าจะเป็นวงเล็บแบบอย่างนี้นะครับวงเล็บโค้งๆอย่างนี้นะครับหรือวงเล็บอย่างนี้ซึ่งเป็น list อย่างนี้นะครับเราไม่ต้องใช้เครื่องหมายต่อก็ได้นะครับนะเขาก็ยอมเราจะรู้เนี่ยเขายอมหรือไม่ยอมนะครับก็คือพอเราเคาะ enter ปั๊บเนี่ยนะครับปึ๊กแล้วมันลงมาแล้วมันตรงนะครับ ตรงกับข้างบนพอดีอย่างนี้สองเขายอม นะครับเขายอมนะแต่ถ้าไม่ตรงเนี่ยนะครับอย่างนี้เขาไม่ยอมนะครับนะอย่างเช่นตัวอย่างเช่นนะครับอย่างเช่นอย่างนี้สมมติเราบอกว่า อันนี้ผมปิดไปก่อนนะผมบอก s เท่ากับอย่างนี้นะครับแล้วก็เคาะไปแล้วเคาะ enter อย่างนี้เห็นไหมมันหล่นลงมามันหล่นมาข้างล่างเขาไม่ยอมนะครับเขาไม่ยอมให้เราต่อ string แบบนี้นะครับไม่ยอมนะครับ นะโอเค เราต้องมีคอมมาขั้นนะครับนะ แต่นะก็จบแล้วรับ n มาใช่ไหมครับ แล้วก็ตั้งค่าของตัวแปร digits ซึ่งเป็น list นะอย่างนี้นะแล้วเราก็อ้างอิงเลยรับเลข0มาเราก็เอาช่อง0ไปรับเลข1ก็ช่อง1รับเลข2ก็ช่อง2นะทำตามกฎเกณฑ์ของเขานะกฎเกณฑ์ในการอ้างอิง index ของ list นะครับงั้นเราก็ print ได้เลยนะก็คือ print ตอนนี้เราเอาตามรูปแบบที่โจทย์กำหนดนะครับ ก็คืออันนี้นะครับขั้นด้วยขีดขีดลูกศรนะครับอันนี้ขั้นด้วย blank เราใช้คอมมาได้เลยนะครับ งั้นก็ไปที่นี่เลยนะครับก็เป็น n comma นะครับลูกศรลูกศรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ digits นะ n เสร็จนะเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ก็จะสั้นมากนะครับโอเคนะครับรับ 5 นะครับ ก็ได้5นะโอเค ก็ไปส่งนะครับ submit refresh โอเค เรียบร้อยหมด 10 กรณีนะครับ ข้อนี้ไม่ยากครับ